สวัสดีครับทุกคน กลับมาแล้ว มา เดี๋ยวดูดูพยากรณ์อากาศก่อนเลย ยินดีรับสู่พยากรณ์อากาศนะครับ พรุ่งนี้ โอ้โห ฟ้าแจ่มใสตลอดเวลาจริงๆนะฮะ เกมนี้ มา อย่างแรกเราเลย เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวก่อนเลย กระหลำดอก อืม อือหือ เสียงยบยาบ อุ้ย เป็นยังไงบ้างหลานรัก ได้ข่าวว่าที่เกาะ coral กำลังไปได้สวยเลยนี่ อ่า ทั้งปู่เอสซี่แล้วก็ย่าคิดถึงหนูมากเลยนะ และได้ส่งเงินนี้ให้ด้วยนะ อาจจะเป็นว่าอะไร แต่ก็พอช่วยได้บ้าง รักจากคุณย่านะครับ โอ้โห คุณย่าขอบคุณครับห้าร้อยบาทนะครับ อือซาบซึ้งจริงๆ โอเค เราต้องไปหาเอาผักให้ซุกี้นะครับ นี่ เอ้ย เราเอาผักกาดไปให้กันนะนี่นะ วันนี้ว่าอะไรอ่ะ พาโว อุ้ย ทุกคนมอดกลับมาใช้ได้แล้ว เอ้า โอเคครับ ดีใจจังเลย โอ้ ในที่สุดมอดก็กลับมาใช้ได้แล้วนะทุกคน สุกี้ อุ้ยกำลังทำกับข้าวเลย อันนี้ผมเอาผักมาให้นะครับ เอาไป item quest ขอบคุณนะ ชิลอยู่แล้ว ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม ขอขอคุยด้วยหน่อย โอเคทำรับของกันก็ได้ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมเอาคุยไม่ได้ด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร กด มีอะไรให้เก็บไหมอุ้ย เอาไปขายครับ เอาไปขาย โอ้โห ของดีเลยนี่ ไม่ได้แวะมานาน โอ้โห นัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่บน เอ๊ะ ช่องเต็ม ถามจริง โอ้ผมจะไม่ไหวกับช่องตัวเองแล้ววะ ไอช่องผมมันเต็มบ่อยยังวะหรือเราควรซื้อกระเป๋าใหม่ โอ้เราถึงชั้นสามสิบแล้วนะครับ ถือว่าดีเลย แต่ว่าเราไม่มีข้าวปะเหมือนจะไม่มีข้าวนะ ชิบหายละ โอ้ยมีอยู่สี่อัน โอเค น่าจะไปได้อยู่ปะ ถ้าเราดวงดีนะ เจอเลย ผมไม่เจอ หาทางลงก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยสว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 ย สวยสวยเลย โอเค โอเคครับ ชีวละ อุ้ยอุ้ยเจอเจอเจอ สวยงาม สวยงาม ตีมันด้วยเลย ไหนๆก็บังแร่ละ อืม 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 ตาย โอเค ก้อนหนึ่ง โอ้โห เฮ้ยสองก้อนได้อยู่ อืม สองก้อน อืม โอเค ลงล่างต่อดีกว่า หาทางลงก่อนเลยอย่างแรก เจอ เจอ โอ้ยผมทุบไม่ค่อยโดนเลย เจอ ไม่เจอเลย โห ทางลง อืม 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 นี่แน่ นี่แน่ โห ไม่เจอแล้วครับตอนนี้ อืม โอ้โหหนุบหนับ เหนื่อยแล้วเหรอ โอ้ my god พลังงานจะหมดแล้วอีกทีนึงโอเค กินก่อน ตอนนี้เหมือนเราใช้พลังในการขุด แร่นี่เยอะมากเลยนะครับ โอ้โหแล้วจะเจอตอนไหนนะ อืมอุ้ยเจอเจอเจอไปเลย อุ้ยโหแร่เออพอเราแบบอุ้ย เจอเฉยพอเราลงชั้นลึกๆนี่แร่แบบ drop แทบทุกชั้นแล้วนะหรือที่ผ่านมาผมดวงซวยวะเนี่ย น่าจะสวยนะน่าจะสวย <laughs> หนึ่งสองสามโหสามทีแล้วว่ะทุกคน ไม่อัพไม่ได้แล้วนะเนี่ย ไม่เจอนะเหมือนจะไม่เจอนะอืมอุ้ยสายแร่ป่ะ นี่นี่นี่ พาไปไหนพาไปไหนอืม อืม เลี้ยวอืมไกลซะด้วย ไกลจริงโอเคกินข้าวก่อนเลยโอ้ข้าวอันสุดท้ายแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับกินไปละ หนึ่งสองสามสี่ห้าโหนัว ไม่เจออุ้ยเจอแล้วโอเคอีกชั้นเดียวแล้วครับ อ่าเรามีขนมเพิ่มไหมน่าจะคราฟได้อยู่นะนี่ไงทำได้สองอันนะครับโอเค งั้นเราก็มีขนมเพิ่ม บริโภคได้อุ้ยเราสามารถกินก้อนสลามได้เลยเหรอ อ่าทำมาก่อนแล้วกันเลยอย่างนี้อุ้ย ใช้ได้เลยนะโอเคโอเคครับ เออค่อยหน้าตีขึ้นมาหน่อยสลาม อืมไม่เจอนะครับข้างบนมีไหมเอ่ยอุ้ยเจอแล้ว โห เราคราฟไอ้นี่ไหมทุกคนมันเรียกว่าอะไรนะไดนาไมต์นี่ไง สักก้อนมา ไว้ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้กำลังดีไหมตรงตรงนี้น่าจะถึงอยู่นะตรงนี้แล้วกันไว้โดนด้านล่างด้วย ตุ่ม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  พอดีเป๊ะ ไม่มีนะครับอืมอุ้ยเจอสวยไปได้แล้ว โอเค ถึงที่พักผ่อนแล้วป่ะอันนี้ โอเคครับถึงที่พักผ่อนแล้วเนาะผมว่า โอเคงั้นเราสำรวจก่อนเผื่อมีแร่นะครับมีอันนึงเนาะตรงนี้ ผมว่าพลังงานเราน่าจะไม่ไหวแล้วครับในการแบบฝืนไปต่อนะผมว่าเดี๋ยวเราพอที่ชั้นนี้ดีกว่า แต่ก่อนหน้านั้นขอสำรวจก่อน โอเคไม่มีอะไรละดูทรง ไปกลับบ้านกันก่อนดีกว่า โหตอนนี้ห้าโมงแล้วทุกคน ใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้วกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน โอเควาร์ปไปเลยแล้วกัน โอเค ผมว่าผมจะทำอันนี้เพิ่มไหม เราทำเพิ่มดีกว่าครับ อบไปเลย โอเค อีกก้อนหนึ่งเอาถ่านแล้วหมดนะ ถ่านมันได้จากการเผาไม้ใช่ไหม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราลงน้ำดีกว่า แล้วก็เอา อุปกรณ์เราไปทำการส่ง ส่งซ่อมนะครับ ไปส่งอัปเกรด โอเค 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 งั้นวันนี้เรานอนเลยไหม ไม่น่ามีอะไรให้ทำหรอปะ ไป นอนดีกว่าทุกคน จบแล้ว อุ้ย โอเคนะครับ หืม บวกหัวใจกันสองคนนี้เพิ่มเลย โอเค วันถัดไปเลย สิบห้าละ อุ้ย ถ้าสิบห้าผมจะไม่ผิดนะทุกคน นี่เคล็ดลับเลยนะ วันที่สิบห้ากลางเดือนนะครับ ต้นมะพร้าวจะโตทุกคน อันนี้ผมจำได้ ผมจำได้แม่นมาก ผมบอกเลย ลำดอก ลำดอก โตแล้วนะครับ อืม นัวเลย มา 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 เก็บ เก็บเลย เก็บรัวๆเลยอย่างนี้ โอ้โห ถ้าเราจะปลูกอัปเกรด ผมว่าเราไปปลูกนี่กันไหม ที่มันโตแป๊บเดียวเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องอัปเกรด อ่า เรียกว่าอะไรนะ เลเวลการทำฟาร์มของเรานะครับ รดน้ำก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป ตามหาต้นมะพร้าวของเรากันก่อนเลยทุกคน เทคนิคละแห่งความรวยนะครับ ฉบับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ของการเดือนก็คือไปหาต้นมะพร้าวกันด่วนๆเลยทุกคน ไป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 หาต้นมะพร้าวดีกว่า อยากอัพคอมแล้วอ่ะ อือเมื่อไหร่ตังจะมี นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ใช่เลยอย่างงี้ โอ้โห มาแล้วครับ หนึ่งอัน หนึ่งอัน <laughs> เฮ้ย อันเดียวเหรอ โอ้ แล้วเราแพมไว้อย่างหนาทุกคน ผมว่ามันมีอีกทุกคนใจเย็นๆนะ ผมผมเชื่อมีอีกทุกคน นี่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  นี่มาละ สอง อะอะไรอ่ะ โอ้ย เก่งจังอะ เออคุณครับ อ้าว เธอนี่เองม่อน เอ่อ ทำไมถึงโยนก้อนหินลงทะเลล่ะครับ โอ้ ฉันอยากทำไง อ่า ครับ จิม เป็นอะไรที่เราเคยทำน่ะ มันเป็นการแข่งขันเล็กๆที่ทำตอนสุดท้ายเวลาเราออกมานอกบ้านกันน่ะ อ๋อ เขาเคยบอกฉันว่าครั้งหนึ่งน่ะ ว่าเขาชื่นชมที่ฉันเล่นโดยไม่ออมมือให้เลย มันทำให้เขาสนุกมากเลยอะ เอาละเอาละพอได้แล้วสำหรับการย้อนอดีตเรื่องเก่าๆนะ ฉันไปก่อนนะม่อน เอออุ้ย อะไรตกอ่ะ โอ้ my god เราควรจะเอารูปนี้ไปคืนจิมนะอืม งั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาจิมนะครับเนี่ยจู่ๆก็มี quest เฉยเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปหาจิมกันดีกว่านะครับจิมวันนี้อยู่ไหนเนี่ย โอ้ จิมอยู่อยู่บ้านแน่เลยทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้เฮ้ยจิมก็ไม่อยู่บ้านนะครับ อืมเดี๋ยวเราค่อยหาจิมแล้วกัน เราไป หามะพร้าวก่อนมะพร้าวมะพร้าววันนี้มะพร้าวนะ หมับเขาให้อุ้ยสองอันสองอันในนี้สองอัน วิเจอจิมพอดีเลยจิมพอดีผมมีของคืนให้ โอ้ขอบคุณมากนะที่เอามาคืนฉันน่ะ ภาพนี้ เป็นสิ่งที่ฉันเก็บไว้ข้างกายตลอดอ่ะขอบคุณอีกครั้งนะม่อน ชิลครับ ไม่เป็นไรเลยครับ จิมน่าจะ โหผมพูดยากกว่าเรื่องนี้ ไม่สูญเสียก็ แยกทางกันนะครับอันนี้นะ เป็นเรื่องที่แบบน่าเศร้าจังเลยกระตุกอะไรนักหนาเนี่ยอัพคอมอยากอัพคอม มะพร้าวตรงนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู ข้างบนหน่อย เก้าลูกเองเหรอทุกคนโถมเศร้ามากเลยตอนนี้เก้าลูก ขอสักสิบลูกได้ไหมอ่ะ อุ้ยอลิสเอวานะครับผมเป็นเอ้ยมันให้เราให้เต็มเลยนะ อ่าจะถึงวันจันทร์แล้วอ่ะใช่พรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วเศร้าจัง จะได้ปลูกหน่อไม้ที่ฟาร์มของเธอบ้างไหมอ่ะถ้าปลูกนะอย่าเอาไปให้ชาวเด็ดขาดเลยนะเขาแพ้เกสรน่ะโอ้ได้เลยครับ โอ้เอ้า <laughs> หาวเฉยโอเคไปละ พาโบเพื่อนรัก มีเรื่องคุยด้วยหน่อย วันนี้ร้านเปิดชิมิโอเคครับเดี๋ยวผมขอเอาของมาอัปเกรดหน่อยได้ไหม ผมอยากจะอัปเกรดนี่อันนี้ก่อนเลยไปเลยครับส่งอัปเกรด มีอัปเกรดอื่นต่อเลยได้ปะโอเคนะครับไม่ได้นะอันนี้ อืมโอเคผมไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วยฮะหีบสมบัติมาว่าผมว่าช่วงสิ้นเดือนอะผมจะไม่ปลูกอะไรแล้วเพราะว่ามันเสียพลังงานนะผมจะเอาพลังงานทั้งหมดไปลงกับการตกปลาไปเลยนะครับ ว่ารู้สึกหน้านี้เรายังเหลืออีกเยอะเลยนะที่ผมแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บตกเงี้ย ยังไม่เลยยังไม่เลยถึงแล้วครับแต่ว่ามีอีกหนึ่งต้นนะตรงนี้ อัปเกรดบ้านเท่าไหร่เอ่ย พอดีบ้านผมแคบเกินไปแล้วอะ เท่าไหร่ครับอัปเกรดบ้าน ใช้ไม้ร้อยหนึ่งนะครับโอ้มีทุกอย่างแล้วนะยกเว้นไม้นะครับ งั้นเดี๋ยว อัพเลยดีปะวะ คือเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วด้วยแต่ว่า วันนี้ผมอยากจะไปฟาร์ม scrap เพื่อทำไอ้นี่ก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยอัพบ้านแล้วกัน ไปครับเราไปลงน้ำกันดีกว่าทุกคน แล้วเหลืออีกหลายที่เลยนะข้างในน้ำเนี่ยที่เราต้องไปทำนะครับ ดำน้ำ ตรงนี้เราเคลียร์แล้วนะครับเราต้องไปทำข้างล่างต่อเนาะ ข้างล่างยังไม่เคลียร์โอเคตรงนี้นะไป ข้างล่างข้างล่างก็น่าจะเป็นแถวนี้นะครับอุ้ยหอยเม่น ของเก็บเยอะแยะไปหมด โอเคแถวนี้แหละผมว่า มา ยบยับยบยับ อืม อืมอุ้ยเจอเฉยอะไรวะเนี่ย ไปไปเคลียร์ทางไปเคลียร์ทาง เคลียร์ทางก่อน โอเค ติดอะไรไหมเอ่ย โอเคติดนี่นะ อืมหลบหน่อยก็ได้ไหมนิดนึงเองโอ้โหอันเดียว อืม มีอีกไหมโอเคตรงนี้มา ขอจับก่อนได้ไหมหมับเขาให้ โอเคตี โอเคเจอละ ต่อไปก็ข้างล่างแล้วก็วนมาตรงนู้นโอเคได้เลย อืมเรารอข้างล่างดีกว่าถ้างั้นไป เมื่อไหร่มันจะพุ่งได้มันอยากพุ่งได้มากตอนนี้ ตรงนี้ไม่น่ามีไหมเพราะว่ามันอยู่ใกล้เกินนะครับให้เดานะมันน่าจะชี้มาแถวนี้แถวนี้แหละทุกคน กองนี้แหละเยอะๆนี่แหละ อุ้ยเจอเฉยอะไรเนี่ย ไม่ก็ คิดเข้ารัวๆทุกคนนี่สองอันเหรออ๋อตรงนี้นะ อีกอันหนึ่งก็น่าจะอุ้ยเขียว ลืมไปเลยเราต้องเอาพวกนี้ด้วย แล้วก็ปู ปู ปูงับ ปูปอมปอมนะครับปูอะไรวะเนี่ย อะไรคือปูปอมปอมโอเคเคลียร์ อืม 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 เอ๊บ เอ๊บ โหตรงนี้หนามากอืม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 อ้อมทำไมเนี่ย โอเคเจอละ กินเห็ด ผมว่าน่าจะอยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่ง ให้ทายจากความคิดของผมมันน่าจะอยู่แถว ล่างนี้แหละแถวนี้เลย หืมผมว่าผมอยากใช้ระเบิดว่ะทุกคนมีระเบิดปะระเบิดใต้น้ำนี่ไงทุกคนอุ้ยถือว่าไม่ได้แพงมากนะเอาสัก ห้าอันห้าอันไปห้าอัน เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยอืมตรงนี้แหละ รูนี้เลยทุกคน ตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่เจอนะ เจอแล้วโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองแม่งเอ้ย เรามีนี่อยู่นี่น่ะกินอะไรไหม ตอนนี้เพิ่งสี่โมงเองอะกินอะไรกันทุกคน อุ้ยมันจะเปิดทางไปเอาอันนี้ต่อเคี้ยวได้ต่อด้วย นี่แน่ตีเลย ตี ตีไป ตี อืม อืม อ้อม มันอ้อมใช่ไหม บอกทีมันจะวนใช่ไหมเนี่ย อืม โอเค แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง ตรงนี้ ถ้าไหวนะ เปิดประตูหน่อยครับ ตรงนี้เปิดไหมเนี่ย เปิดนะ เปิด โอเค เราทิ้งสมอตรงนี้ก่อน วิเต่า เราช่วยเต่าได้ไหม น้องเต่าสวัสดีครับ เหมือนยังช่วยไม่ได้นะ ถ้างั้นเราต้อง น่าจะต้องไอ้นี่ก่อน ทำลายพวกราก ราก ราก เรียกว่ารากเหรอ น้ำมันปะ น่าพวกน้ำมันนะครับ แต่เหมือนสิ่งมีชีวิตเลยทุกคน อารมณ์เหมือนซิมบิโอต เราใช้ระเบิดดีกว่า ระเบิดเราเหลืออยู่สองลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำลายตรงนี้ นี่เลย นี่เลย ตรงนี้เลย อืม นี่แล้วกัน โอเค แล้วก็มาตรงนี้ด้วย อีกหนึ่งจุด โอเค อืม ไม่มีนะ อันนี้ไม่มีนะ โอ้เหมือนจะไม่มีว่ะทุกคน แถวนี้มันตันแล้วปะ คือมัน ถ้ามันจะอยู่ก็ต้องอยู่แถวนี้ไหม เพราะว่ามันแบบ อ๋อ มันผมมีอะไรกินวะ มีเห็ดอยู่ โอเค โอเค อุ๊ย เจอแล้ว โถ แม่งเอ้ย ไหน ออกมาได้ไหมเอ่ย คุณพี่เต่า เราคุยได้นะครับเนี่ย โอเค สวัสดีครับ คุณพี่เต่าครับ <coughs> อ๋อ เราไม่เข้าใจเขานะครับ ว่าเขาพูดอะไร แต่เหมือนเขาจะให้ของเรานะครับ ขนมนักดำน้ำนะครับ กับ โอ้ ขนมนักดำน้ำทุกคน เรามีข้าวกินแล้วทุกคน เรานานเรานานแล้วกัน เรามีดึกละ เราขึ้นเลยแล้วกัน ไป สองทุ่มละ ผมมีปูมาให้ด้วย โอ้ ต่อไปใช้อันนี้นะครับ โอเค โอเค หน้าร้อนนะครับ อันนี้ก็ อันนี้สักอันหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาบริจาคอะไรก็ได้มั้ง ถ้างั้น ไม่ อุ้ย ได้ละอันหนึ่ง นี่แน่ อุ้ย เจอเฉย สวย เท่าไหร่ สามละ โอเค สามอันพอไหมเนี่ย อันนึงนะครับ เรามีจากในตู้อีกไหม อุ้ย สี่ห้า โอเค ไปเลย ถวายเลยด้วยกัน จะได้ปิดพานในยากินัม ขออนุญาตมาปิดพานหน่อยครับ ใส่เลย โอเค ได้เครื่องรีไซเคิลมานะครับผม สวย เราตั้งไว้แถวไหนดีโหเกะกะมากเลยตรงนี้ ตั้งไว้แถวนั้นแล้วกัน เดี๋ยว มะพร้าวปะ <laughs> เก็บเลยสามอันนะครับ ไป อันนี้เราต้องเอาขยะแปรรูปนะครับ ที่เราหามาได้เยอะมาก โอเค เอามาทำสครับ โอ้โห อย่าบอกนะว่า โอเค ผมเสียเวลาตั้งนาน เพราะว่าผมไม่มาทำ quest นี้นะครับ เยี่ยมจริงๆทุกคน งั้นเดี๋ยวเรารอทำเครื่องสกัดเสร็จแล้วเราค่อยนอนดีกว่า เพราะว่าน่าจะแป๊บเดียวป่ะ อืม ขยะแป๊บเดียวเอง โอเค เดี๋ยวผมจัดของก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมไอ้นี่เสร็จแล้วแล้วกัน โอเคครับ ครบแล้วทุกคน มา เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า นี่ไงเครื่องสกัดสารนะครับ โอเค อ่า เราไว้ตรงนี้ไหม ว่าผมไว้ตรงนี้มันเกะกะ เอ้ย ตรงนี้ก็เราก็ต้องเอาน้ำปะ งั้นไว้แถว แถว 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 แถวนี้แล้วกัน อีกเครื่องนึงอะ นี่ทำอะไรได้เนี่ย โยนสาหร่ายสิบอันแล้วก็กระจกอันนึงนะครับ โอเค ต้องมีกระจก โอ้ ต้องมาเอาเองด้วย กระจกเราอยู่นี่ปะ สิบอัน อืม โอเค โอเคครับ งั้นเราวันนี้ก็น่าจะจบแล้วนะทุกคน ไม่มีอะไรทำละ โอเค นอนดีกว่า เดี๋ยวมาดูผลประกอบการของ เผื่อมันมี quest อะไรให้ทำอย่างเงี้ย โอเคครับ ไป ไหนไหนขอดูพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้หน่อยละกัน ว่าคลิปหน้าเนี่ย ฝนจะตกไหม หนึ่ง สอง สาม ลมแรงนะฮะ ลมแรง เหมือนจะลมแรงนะพรุ่งนี้ นอนเลยดีกว่า เอ๊ะ อุ้ย เรือสามแล้วครับ โอ้ ขวดโหลนะครับ ปลดล็อกขวดโหล โอเค ดำน้ำก็ปลดล็อกแล้วครับ อืม โอ้ย ทุกคนดูราคา ทุกคนดูลูกละสี่สิบห้าบาททุกคน ฟินแค่ไหนทุกคนคิดเอา สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังดูกันอยู่นะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่เสมอนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ